ต่อไปนี้ขอให้พี่อยู่รักษาวัดป่าแห่งนี้แทนต่อไปนะ เมื่อหลวงปู่ได้ฟังเรื่องราวจากวิญญาณพระน้องชายที่มาปรากฏให้เห็นในนิมิตแล้วท่านก็รับปากว่าจะอยู่ปฏิบัติธรรมที่นี่ต่อไป หลวงปู่บอกกล่าววิญญาณพระน้องชายท่านว่าขอให้วิญญาณของเขามาช่วยดูแลรักษาด้วยเพราะว่าเป็นวัดของเราที่ได้สร้างด้วยกันในอดีตชาติ หลวงปู่บุญมีได้บอกญาติโยมอยู่เสมอว่าเทวดาอารักษ์ที่มาปกปักรักษาอยู่ในบริเวณวัดป่าแห่งนี้ล้วนแต่เป็นเทพชั้นสูงที่รักในความสะอาดมากเพราะฉะนั้นญาติโยมจะให้อาตมาอยู่ก็ต้องช่วยกันทำความสะอาดบริเวณวัด
ยั่วด็อกเตอร์ก่อนนะ หลวงปู่จารตะกรุด
เพื่อเทวดาท่านจะได้ลงมาปกปักรักษาและอยู่คุ้มครองป้องกันอันตรายต่างๆนานาให้
ผม YouTube ด็อกเตอร์ห้องอ้าย
หลังจากชาวบ้านได้รับฟังแล้ว ก็พร้อมใจกันมาหักล้างทางตน
มาแกก็จะมาถามหารถแหล้วไหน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 
และวัดป่ากลับคืนมาดังเดิม
แหละแกสิว่า
หลวงปู่บุญมีท่านเล่าถึงการผจญสิ่งต่างๆในระหว่างที่ท่านออกเดินธุดงค์ว่าในบางครั้งท่านเข้าไปในป่าไปพบสัตว์ป่านานาชนิด
ได้ได้ไม่ได้ได้ แหละ ไลน์ไปให้ผมแล้วผมผมไม่ยอมเด้ นะ
ทั้งมีพิษและไม่มีพิษทั้งดุร้ายไม่ดุร้าย
ต้องมาให้ผม มีเท่าไหร่เอาเบิดนี้เอามาให้หลายมาสิเขียนไหมเขียนไม่เยอะเออเขียน
ไม่ว่าช้างเสือหมีหรืองู ก็เป็นถิ่นของเขาอยู่
ให้เขา
เราเป็นเพียงผู้เข้าไปอาศัยเขาเท่านั้นถ้าเขาให้
กัน
เมาอย่างเดียว
อยู่ถึงจะอยู่ได้ถ้าเขาไม่ให้อยู่เราก็หมดสิทธิ์ หลวงปู่ท่านให้คติธรรมเอาไว้ว่าโลกมนุษย์เป็นแหล่งกลางสำหรับอาศัยสร้างบุญสร้างบาปโลกนรกโลกสวรรค์เป็นเพียงโลกที่คอยรองรับผลบุญผลบาปเท่านั้น เราได้มาเกิดอยู่ในโลกอันเป็นแหล่งกลางเช่นนี้แล้วนับว่าเราได้มีโอกาสที่จะเพิ่มบุญผ่อนบาปให้เบาลงกว่าที่เราแบกมาจากอดีตนั้น อย่าเติมบาปเข้าไปอีกเลยไหนๆเราก็ต้องตายแน่ๆอย่ามาหอบเอาบาปเพิ่มไปเลยโยม ครับนั่นก็เป็นเรื่องราวของหลวงปู่บุญมีสิริธโรวัดป่าภูทองบ้านภูดินจังหวัดอุดรธานีครับ ผู้ที่ประกอบกุศลกรรม
มันขาดจากแผ่นเลยลุงกี้
คือกรรมดีมีศีลมีธรรมกำกับกายวาจาใจ
อ๋อขาดสิบสามแผ่นหมดแล้ววะ อืม
ตลอดอายุขัยของตัว
ก็หลอดแทกแทกแล้วก็ตัดอันใดยาวอันใดสั้นเราก็แทก
เมื่อตายไปแล้วจิตวิญญาณย่อมไปสู่ภูมิแห่งสุคติมีโอกาสไปผุดเกิดในกำเนิดของเทวดา
ตัดระดับเดียวกันบ่ได้ดอกมันมีอันสั้นหลายก็มี
เสวยสุขในภพภูมิที่เรียกว่าสวรรค์
อันสั้นหน่อยก็มี ใช้หลอดมันแทก
แต่เทวดาก็มีหลายชั้นหลายระดับ
ไปซื้อมาแม่ว่าสิบสามแผ่นนั่น
บางระดับไม่ข้องเกี่ยว
ไป
ไปซื้อมาครบสิบสามแผ่นนั่นแหล้ว
วุ่นวายกับโลกมนุษย์โดยเด็ดขาด
เอ้ย
แต่เทวดาบางระดับก็ยังข้องเกี่ยวกับโลกอยู่
ก็บอกมันไปซั่นเนาะมันก็ซื้อมาให้อีกเนาะ
อย่างเช่นเรื่องราวที่จะนำมาเล่าให้ฟังท่านผู้ฟังหลวงพ่อปานโสนันโทวัดบางนมโคอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
<laughs> ขี่มอเตอร์ไซค์จ้ำเลยแหละฮอดคำแพคักแหละ
บอกว่ามึง
เรียกได้ว่าเป็นพระอริยสงฆ์ผู้ทรงบารมีธรรมแล้วก็มีจิตตานุภาพบรรลุถึงขั้นอภิญญาญาณ
เอาแผ่นทองน่ะบ่ต้องเอาแผ่นเงินดอกแผ่นทอง แดงมาแล้วแผ่นทองว่าซั่นดอก
คราวหนึ่งหลวงพ่อปานมีจุดประสงค์เดินทางไปยังจังหวัดนครศรีธรรมราช
ได้ขนาดเดี๋ยวผมไปคราวเดียว
มอไซค์มันก็แล่นคราวเดียวเท่านั้นแหละ
เพื่อไปกราบนมัสการพระบรมธาตุที่วัดพระธาตุวรมหาวิหาร
บ้านเฮาชุมแพมันบ่ นั่นเด้
การเดินทางล่องใต้คราวนี้หลวงพ่อปานก็ได้พาพระเณรและฆราวาสไปพร้อมกับท่านเป็นหมู่คณะ ประมาณสามสิบคน โดยมีพระมหาวีระหรือว่าพระราชพรหมยานวัดท่าสุงร่วมขบวนไปด้วย การเดินทางไปภาคใต้ที่สะดวกที่สุดต้องไปโดยรถไฟ แต่การเดินทางสมัยนั้นไม่ใช่เดินทางรวดเร็วถึงจุดหมายปลายทางเหมือนปัจจุบัน
ได้ นี่ไปใส่ของมันขึ้นด้วย จานน้ำมาอุ่นตัวลงใจ
ต้องลงพักเป็นระยะระยะเพื่อต่อรอรถไฟขบวนอื่นไปอีกทอดหนึ่ง
อืม
คณะของหลวงพ่อปานต้องลงพักที่สถานีรถไฟอำเภอทับสแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เพื่อรอเปลี่ยนรถไฟขบวนใหม่ รถไฟไปถึงสถานีทับสแกเวลาสี่โมงเช้า คณะของหลวงพ่อปานก็ลงจากรถไฟ ลูกศิษย์ฝ่ายฆราวาสก็มองหาร้านอาหารที่พอจะว่าจ้างทำอาหารเพลถวายหลวงพ่อแล้วก็พระเณรทั้งหมด แต่ว่าหาร้านอาหารขนาดใหญ่ไม่ได้เลย มีแต่ร้านขายก๋วยเตี๋ยวผัดไทยเล็กๆแล้วก็ร้านขายข้าวแกงซึ่งมีข้าวแกงอยู่ไม่มากนักเนื่องจากร้านค้าพวกนี้ไม่มีคนมากินจำนวนมาก ก็เลยจัดเตรียมอาหารพอที่จะขายหมดแค่วันเดียวเท่านั้น คณะของหลวงพ่อปานก็เข้าไปพักที่วัดแห่งหนึ่งใกล้ๆกับสถานีรถไฟ บรรดาอุบาสกอุบาสิกาซึ่งเป็นโยมอุปถากที่ร่วมขบวนไปด้วยต่างก็วิตกกังวล เพราะไม่รู้จะจัดหาภัตตาหารเพลมาถวายพระเณรได้ยังไง ครั้นจะอาศัยโรงครัวของวัดที่อาศัยพักชั่วคราวปรุงอาหาร ก็ไม่ทันการเนื่องจากว่ามีเวลาไม่ถึงชั่วโมงก็จะถึงเพลแล้ว
เป๊ะ
ก็พากันเข้าไปกราบเรีย
อืมครับ
<laughs> ตัด
น
<laughs>
ไว้
ปรึกษาหลวงพ่อปาน หลวงพ่อปานรับฟังแล้วก็ยิ้มยิ้มไม่ออกความคิดเห็นอะไร
ดอกสั่งกำลังงามเลยครับหลวงตาเนี่ย
เสร็จแล้วท่านก็บอกว่า
อืม
ประเดี๋ยวนะ
ตัดบ่เท่อกันเนาะโอ้ยจะไปตัดแบบใดผู้ตัดก็ได้
เดี๋ยวท่านนอนกันสักเดี๋ยวเถอะ เวลานั้นท่านสมภารจากวัดที่คณะของหลวงพ่อ
ผู้ตัดเขาก็ตัดให้มันต้องการแล้วโลดแหมมันก็
เมียนครับ
ปานมาอาศัยพักผ่อนนั่งสนทนาอยู่
จั่งซั้นล่ะมันก็เลยยาก
อืมเลย
กับหลวงพ่อปาน
บ่ วัดตัดส่วนให้
ท่านก็หันไปถามว่ามีห้องว่างไหมอยากจะนอนพักสักครู่สมภารก็บอกว่ามีเหลือเฟือ แล้วก็สั่งเด็กวัดไปเปิดห้องว่างให้ทันทีหลวงพ่อปานพูดกับสมภารบอกว่า เรื่องอาหารการบริโภค
ตัดฟังเดียวพอนะ
เวลาเพลนั้นหลวงพ่อไม่ต้องห่วงพวกผมนะครับ เอ่อพวกท่านมีฉันแล้วก็แล้วกันพวกที่มากับผมทั้งพระเณรฆราวาสเดี๋ยวให้เป็นภาระของผมเอง พูดแล้วหลวงพ่อปานก็ขอตัวเข้าไปพักผ่อนในห้องที่เขาจัดเตรียมไว้ให้แล้วก็เงียบไป ปล่อยให้อุบาสกอุบาสิกาพระเณรนั่งกระวนกระวายกันทั่วหน้า หลวงพ่อปานเข้าไปจำวัดในห้องเงียบเชียบประมาณสิบนาทีเห็นจะได้ ก็มีสตรีสูงวัยอายุราวห้าสิบปีคนหนึ่งนุ่งผ้าลายสีเหลืองใส่เสื้อสีชมพูอ่อนๆห่มผ้าสบายเฉียงลักษณะท่าทางเรียบร้อยเป็นผู้ดี หน้าตาผิวพรรณดูสวยสง่าสมวัย เดินเข้ามา อ่าแล้วก็ทรุดนั่งต่อหน้าพระ มีหลวงพ่อ มหาวีระนั่งอยู่ด้วยก็ยกมือพนมไหว้นอบน้อม เสร็จแล้วผู้หญิงคนนั้นก็บอก บอกว่า ได้ข่าวว่าหลวงพ่อปานท่านมาหรือเจ้าคะ เออคุณคุณโยมอยู่ที่ไหนล่ะโยม ดิฉันไม่ได้อยู่ที่นี่หรอกค่ะอยู่ที่อื่นมาจากที่อื่นค่ะ หลวงพ่อปานมาใช่ไหมเจ้าคะ หลวงพ่อ มหาวีระก็ตอบว่าหลวงพ่อปานมาจริงๆเวลานี้กำลังจำวัดพักผ่อนอยู่ ผู้หญิงคนนั้นก็ถามอีกว่าคณะของหลวงพ่อปานรวมทั้งพระและฆราวาสมีกี่คน มหาวีระก็บอกว่ามีสามสิบกว่าคน สตรีลักษณะท่าทางผู้ดีถามถึงเวลาขณะนั้นเป็นเวลาเท่าไหร่แล้ว ทราบว่าเหลือเวลาอีกประมาณครึ่งชั่วโมงก็จะถึงเวลาเพล เธอผู้นั้นก็พูดสั้นๆบอกฉันแล้วก็นมัสการลาจากไป เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสตรีสูงวัยคนเดิมก็กลับมาอีกพร้อมกับหญิงสาวลักษณะเหมือนกับลูกน้องบริวารเป็นสิบคนไม่มีผู้ชายปะปนมาด้วยเลย ผู้หญิงเหล่านั้นแต่งกายแบบชาวชนบทแต่ว่าผิวพรรณหน้าตาหมดจดผ่องใสคล้ายกับไม่เคยกรำแดดกรำฝนเลยแม้แต่น้อย แต่ละคนหาบกระบุงกระจาดใส่อาหารขาวหวานครบครันมีทั้งแกงเผ็ดผัดยำขนมจีนข้าวสวย มากมายเกินกว่าคณะของหลวงพ่อปานจะฉันหมด เมื่อมาถึงคณะโรงฉัน หญิงสาวเหล่านั้นก็จัดเตรียมสำรับกับข้าวอย่างคล่องแคล่วถวายพระถวายเณร หลวงพ่อปานซึ่งเข้าไปจำวัดพักผ่อนในห้องก็ออกมาฉันเพลพร้อมกับพระเณร เมื่อฉันเรียบร้อยแล้วพวกฆราวาสก็กินกันจนอิ่มหนำสำราญ เป็นที่น่าสังเกตว่าอาหารทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นต้มผัดยำแกง มีรสอร่อยเหมือนกับฝีมือแม่ครัวชาวกรุงไม่ใช่ฝีมือแม่ครัวคนพื้นบ้าน หลังจากกินอาหารมื้อเพลอิ่มแล้วกระนั้นก็ยังมีอาหารและข้าวเหลืออยู่อีก สตรีสูงอายุคนนั้นก็บอกให้เก็บไว้ตอนเย็นๆพวกฆราวาสจะได้อุ่นรับประทานกัน หลวงพ่อปานและคณะพักอยู่ที่วัดอำเภอทับสแกเป็นเวลาสามวัน ตลอดสามวันนั้นโยมสตรีสูงวัยพร้อมกับหญิงสาวกลุ่มเดิมก็มารับภาระเรื่องภัตตาหารถวายพระเณรทั้งเช้าทั้งเพลทั้งหมด แล้วก็ยังจัดอาหารมื้อเย็นเพื่อลูกศิษย์ฆราวาสแถมอีกมื้อหนึ่ง นอกจากสตรีสูงวัยแปลกหน้าแล้วก็หญิงสาวที่เป็นบริวารนี้จะมาจัดการเรื่องอาหาร ชาวบ้านทับสแกหลายคนก็นำอาหารข้าวหวานมาถวายสมทบด้วยทุกมื้อ ตราบกระทั่งเย็นวันสุดท้ายที่คณะหลวงพ่อปานจะเดินทางต่อไปยังจังหวัดนครศรีธรรมราช
ครบหนึ่งร้อยดอกเมื่อไหร่ ด็อกเตอร์ได้ไปหนึ่งดอก
โยมสตรีคนนั้นกับบริวารก็มานมัสการกราบลาหลวงพ่อปานเรียบร้อยก่อนจะออกจากวัดไปอย่างเงียบ
โอ้โหไม่ไม่ ไม่ไหวไม่ไหว
<laughs>
ๆหลวงพ่อมหาวีระและพระอาวุโสสอบถามท่านสมภารว่ารู้จักโยมสตรีแปลกหน้าแล้วก็